ใครที่กำลังมองหาร้านจำหน่าย ไอ ดี Pass ขอแนะนำร้าน Easy Farm มีบริการกด game pass และจำหน่าย ไอ ดี Pass map ต่างๆ เช่น map Anime Adventure map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Adventure นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงวิธีการฟาร์ม Battle Pass ยังไงให้ได้เร็วๆเดี๋ยวขอพูดถึง Battle Pass ก่อนนะครับว่าเราสามารถทำอะไรกับ Battle Pass ตัวนี้ได้บ้างนะครับเอ้ยมันทำอะไรได้บ้าง ฟาร์มยังไง เทคของยังไง รอเลเวลยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เวลา Battle Pass รีนะครับ จะมีบอกเวลาก็คือหลอดข้างบนนี้นะครับ นี่เลยไอหลอดเวลาตัวนี้ก็จะบอกนะครับว่า Battle Pass ของเราเนี่ยจะรีตอนไหนนะครับรีวันที่เท่าไหร่มันมันรีมันจะบอกวันนะเนาะว่าหมดเมื่อไหร่เออแต่มันไม่ได้บอกว่าวันหมดรีวันที่เท่าไหร่นะครับก็มันแค่บอกวันว่าอีกกี่วันจะหมดเวลานั่นเองนะครับนี่มันก็จะมีบอกเนาะเป็นยี่สิบสามวันกับอีกสิบเก้าชั่วโมงสามสิบห้านาทียี่สิบวินาทีนะครับเออเขาบอกไว้ละเอียดอยู่นะครับนี่เลยสำหรับวิธีการฟาร์มนะครับเขาได้บอกไว้แล้วเนาะตอนที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับก็คือการฆ่ามอนในโหมดอะไรก็ได้นะครับโหมดอะไรก็ได้ในที่นี้รวมทุกโหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าทัวร์นาเมนต์นะครับ story infinity challenge ประตูประตูทุกประตูได้หมดเลยนะครับก็คือไปฆ่ามอนด่านในโหมดอะไรก็ได้นะครับอ่ะก็โหมดอะไรก็ได้นะครับเข้าใจใช่ไหมอ่ะถ้าจะเข้าใจกันนะครับคือโหมดอะไรก็ได้จริงๆนะครับไม่ว่าจะอ่านี่เลยนะครับหลายๆโหมดเลยเนาะเป็นพวก dungeon ก็ลงได้นะครับ Legend Stage ก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนจะฟาร์มนะครับพี่จะมาพูดถึงวิธีการฟาร์มยังไงให้ได้เร็วๆนะครับกับสบายๆมากแต่ก็จริงๆถ้าเร็วที่สุดเนี่ยน่าจะต้องเป็น story หรือเปล่านะครับแต่ส่วนตัวพี่มองว่าลงอินง่ายสุดแล้วนะครับสบายสุดด้วยเพราะว่ามันสามารถ เอ เอฟ เค ได้นั่นเองนะครับอ่ะด่านไหนนะครับอ่ะก็พอพูดถึงการ เอ เอฟ เค นะครับ เอ เอฟ เค ด่านไหนให้ได้เร็วที่สุดกี่ wave นะครับอ่ะพี่จะพูดถึงด่านที่มันเกิดจุดเดียวกันแทบจะตลอดนะครับมุมกล้องก็ไม่ค่อยเปลี่ยนแต่บางทีมันก็เปลี่ยนบ้างเนาะอย่างแรกเลยนะครับด่านแรกก็จะเป็นของ Marineford นั่นเองนะครับด่านนี้ก็มุมกล้องอาจจะมีเคลื่อนบ้างนะครับแต่ว่ามันจะเกิดจุดเดิมตลอดเราหรือไม่ก็เราจะสามารถกดตั้งค่าตัวนี้นะครับแล้วมันจะมีให้เรา แก้แก้ respawn ได้อ่ะอย่างแรกเป็นด่าน Marineford นะครับด่านต่อมาที่พี่ใช้เลยก็คือ เจ เจ เค นั่นเองนะครับอ่ะก็ถามว่าลง เจ เจ เค เราได้อะไรบ้างได้เป็นกุญแจกับดวงตานะครับพี่ก็เลยแนะนำให้ เอ เอฟ เค ด่านนี้เพราะว่าเราจะได้ Battle Pass ด้วยนั่นเองนะครับแต่อีกด่านหนึ่งที่พี่แนะนำจริงๆเลยนะครับก็คือด่านล่าสุดของทุกรอบนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเออของทุกอัปเดตนะครับไม่ว่าจะเป็นด่านอ่าด่านใหม่ด่านเก่าอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าจริงๆพี่ก็แนะนำให้เป็นด่านใหม่ของทุกด่านนะเพราะว่าเราจะได้เป็น Star Remnant ด้วยเวลาเราฆ่ามอนหรือว่าฆ่าบอสที่เป็นบอส Star Golem นั่นเองนะครับอ่ะก็ทุกด่านที่เป็นด่านใหม่นะครับอ่ะก็เผื่อจะไม่เข้าใจกันก็คือในอัปเดตล่าสุดคืออัปเดตสิบสามนะครับจะเป็นด่านของ One Piece เนาะเป็น story One Piece มานะครับนี่เลยมันก็จะมีเป็นด่าน One Piece เข้ามาอ่ะเวลาเรามาลงอินด่านนี้ก็จะมีโอกาสที่บอส Golem จะเกิดเราจะได้เป็น Star Remnant เอาไว้รีรี passive ให้กับตัวละครเราด้วยนี่นะครับแล้วก็ร้อยชั้นได้เป็น Total Star ตัวนี้นะครับน่าจะเป็นตัวจากโจโจ้หรือเปล่าครับหรือว่า เอ่อผู้เฒ่าเต่า ไม่แน่ใจนะอันนี้ก็ใครรู้ไว้คอมเมนต์ได้นะครับอันนี้เลยประมาณนี้ อ่ะอันนี้ก็คือที่พูดถึงร้อยชั้นทำไมมันเกี่ยวแล้ววะเนี่ย หลังจากที่เราลงแล้วนะครับมันจะมีมอนที่เป็นอ่าค่า เอ็ก พี Battle Pass สุ่มเกิดนะครับเป็นมอนหรือว่าบอสก็ได้เนาะ feel จะคล้ายๆของนามินะครับอ่ะใครฟาร์มใครใช้ตัวนามิฟาร์มเงินก็จะเห็นว่ามันจะเป็นรูปเงินมาแต่อันนี้จะเป็นติดเป็นรูปคาถาหรือว่าเป็นรูปแบบออร่าฟุ้งฟิ้งสีชมพูติดมานะครับหลังจากที่เราฆ่าได้แล้วนะตัวหนึ่งจะบวกประมาณน่าจะห้าถึงยี่สิบห้านะครับพี่จำไม่ได้แล้วว่าบวกเท่าไหร่นะแต่ก็จะบวก เอ็ก พี ให้ให้ได้นั่นเองนะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งในการฟาร์มนะครับถ้าพี่พูดอะไรลิ้นพันหน่อยก็ช่างมันไปนะครับข้ามๆไป <laughs> ตรงนี้อีกวิธีหนึ่งการฟาร์มคือการทำ quest daily ตัวนี้นั่นเองนะครับเราจะเห็นได้ว่านี่เวลาเราทำ quest ครบนะครับห้า quest อ่ะเขาก็จะมี quest บอกนะครับอันนี้ก็ challenge ก็คือไอ้ clear two challenge ก็คือเคลียร์ท้าทายเอ่อเคลียร์สองท้าทายก็คืออ่าการลง challenge สองรอบนะครับ summoning ก็คือการสุ่มเนาะห้ารอบนี่มันก็จะมีจำนวนบอกนะครับไอ้ multiplayer อันนี้ก็คือเล่นกับคนอื่นใครก็ได้จะเป็นเพื่อนก็ได้จะเป็น ไอ ดี ไก่เราก็ได้นะครับนี่ของพี่ต้องเล่นทั้งหมดสี่สิบ wave นั่นเอง อ่ะประมาณนี้หลังจากที่เราได้ครบแล้วนะครับเราก็จะได้มาเคลมตรงนี้ มันก็จะได้เป็น เอ็ก พี ต่อห้าร้อยของ Battle Pass นี่อันนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะครับอ่ะสำหรับการฟาร์มขั้นหนึ่งขั้นอ่ะหนึ่งขั้นของ Battle Pass หรือว่าหนึ่งเลเวลนะครับก็ใช้เวลาประมาณน่าจะประมาณเกือบชั่วโมงนะถ้าใครลงเกลือนะครับอ่ะมาถึงด่านด่านเรารู้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไปกี่ wave ถึงจะคุ้มนะครับสำหรับเจ้า Infinity อ่ะด่านไหนก็ได้นะครับจริงๆด่านไหนก็ได้ส่วนตัวพี่แนะนำให้เรานำมาเล่นนะครับไม่ใช่นำมาเล่นสิไปเล่นด่าน Infinity ที่มันเป็น quest รายวันด้วยนั่นเองนะครับนี่เลย quest พวกนี้เนาะ ก็แนะนำให้ไปลงกันนะครับด่านสุดท้ายมันก็จะดีที่สุดถ้าไปห้าสิบ wave ได้นะครับจะได้เป็นเจ้าเอ่อค่า ค่า achievement หรือเปล่านะครับค่าถ้วยตัวนี้อีกสามนั่นเองนะครับของทุกวันเนาะก็ไปเล่นตามด่านพวกนี้ได้นะครับแนะนำเลยห้าสิบ wave แต่ถ้าเราจะ เอ เอฟ เค กี่ wave ดีนะครับส่วนตัวพี่จะแนะนำให้ เอ เอฟ เค อยู่ที่สามสิบสอง wave นะครับแล้วก็ฆ่าบอส wave สามสิบให้ได้เสร็จแล้วก็ค่อยกดขายตัวละครทิ้งนั่นเองนะครับจริงๆมันก็ไม่ต้องฆ่าบอส wave สามสิบก็ได้นะครับถ้าไม่ใช่ด่าน เจ เจ เค เนาะอ่ะก็ถ้าเป็นด่านล่าสุดพี่แนะนำให้ขายตอนที่ประมาณสามสิบสอง wave แล้วก็ปล่อยมอนเข้าบ้านไปเลยนั่นเองนะครับมันก็จะทำให้เราจบด่าน Infinity ด่านนั้นได้ประมาณน่าจะยี่สิบอ่ะสิบแปดถึงยี่สิบสองนาทีประมาณนั้นนะครับในหนึ่งชั่วโมงเราจะลงได้ทั้งหมดสามรอบนะครับก็แปลว่าหนึ่งชั่วโมงเราลงได้สามรอบสามสิบสอง wave ก็เอาสามไปคูณแสดงว่าเราจะลงได้ประมาณอ่ะพี่พี่จะตัดแบบกลมๆเป็นเก้าสิบหกนะครับมันมันก็คูณถูกเพราะว่าเออช่างมันนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับเราก็จะเป็นเก้าสิบหกรอบนั่นเองเก้าสิบหก wave ต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าเทียบกับที่เราลงเองจริงๆแล้วนะครับถ้าเป็นพวกเอ่ออินที่เราไปลงเองแบบร้อย wave จริงๆเนี่ยมันขึ้นยากมากถ้าเป็นด่านล่าสุดนะครับนี่เลยประมาณนี้คือแนะนำให้เราลงหนึ่งครั้งต่อสามสิบสอง wave นะครับหนึ่งรอบเนี่ยสามสิบสอง wave เราก็จะเป็นค่า เอ็ก พี ของ Battle Pass มาในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้การันตีนะครับว่าหนึ่งรอบเราจะได้หนึ่งเลเวลนั่นเองเนาะอันนี้ก็ต้อง ลุ้นด้วยนะครับว่ามอนที่จะเกิดมอนที่เกิดในด่านของเรานะครับมันจะเกิดเป็นตัวอะไรนั่นเองนะครับเอ้ยเกิดเป็นตัวอะไรวะ เกิดเยอะหรือมากน้อยแค่ไหนนะครับเออประมาณนั้นเดี๋ยวพี่พูดพี่พูดแล้วเพื่อนเริ่มงงๆแล้วขออภัยด้วยนะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการ เอ เอฟ เค แต่ถ้าใครไม่อยาก เอ เอฟ เค นะครับไม่มีแล้วนะครับบอกเลยว่าส่วนตัวพี่แนะนำให้ เอ เอฟ เค มากกว่าถ้าจะเล่นมือทั้งวันจริงๆเนี่ยเหนื่อยเองเปล่าๆนะครับอ่ะก็อีกวิธีหนึ่งที่แนะนำก็คือการลงประตูพวกนี้นะครับถามว่าลงประตูพวกนี้ได้อะไรบ้างนะครับถ้าเป็นด่านพับเพจก็จะมีโอกาสได้เป็นเดอะฟามิงโกหรือประตูลับของเดอะฟามิงโกนั่นเองนะครับคือเนาะมันจะเป็นประตูลับมาให้เราลงก่อนเนาะประตูของ Alien Portal ตอนนี้มีแค่เศษที่เอาไว้ อีโวตัวของจากวันพันแมนเท่านั้นแล้วนั่นเองนะครับตอนนี้ไม่มีโบลอนให้หาแล้วเนาะประตูเมอร์ลินนะครับ Demon Leader Portal ตัวนี้ยังหาเมอร์ลินได้อยู่ตอนนี้ยังหาเมอร์ลินได้อยู่นะครับในอัปเดตที่จะใกล้ที่ใกล้จะมาหรือว่าในที่จะมาในเสาร์อาทิตย์นี้ก็อาจจะหาเมอร์ลินไม่ได้แล้วนั่นเองกับปิโกโลเนาะอ่านี่เลยใครที่ยังไม่หาก็ลองไปหาดูแล้วก็ประตูล่าสุดนะครับเราก็จะมีโอกาสได้เป็นชิ้นส่วนนาฬิกาทรายเพื่อเอชิ้นส่วนนาฬิกาทรายอะไรวะชิ้นส่วนนาฬิกานะครับเพื่อที่จะเก็บสี่เศษแล้วก็ไปรวมเป็นประตูลับแล้วเราก็จะได้เป็นโฮมุระมานั่นเองนะครับตอนนี้พี่มีสองตัวละ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการฟาร์ม Battle Pass เนาะอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวอัปเดตหน้าถ้าเขามี spoil หรือว่ามีประกาศอะไรมาเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่จะมาบอกกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างเนาะแล้วก็ Battle Pass นะครับอยู่อีกยี่สิบสามวันไม่ต้องรีบนะครับชิวๆแน่นอนนะครับแล้วก็ไอหลอดตัวนี้นะ time remaining เขาก็จะบอกเวลานะครับอย่าลืมนะครับมันบอกเวลาอยู่แล้วเนาะจะได้ไม่ต้องถามกันว่ารีเมื่อไหร่นะครับอ่ะแต่ส่วนมากเนี่ยแอดมินจะชอบเพิ่มอีกเจ็ดวันก่อนที่ Battle Pass จะหมดเพราะว่าหลายๆคนยังฟาร์มไม่ทันนะครับแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังจะเพิ่มอยู่ไหมนะครับก็ต้องรอดูเนาะว่าจะเพิ่มหรือเปล่านะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการฟาร์ม Battle Pass เลเวล Battle Pass ง่ายๆให้ถึงห้าสิบนั่นเองนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตามก็ดีนะครับคลิปหน้าอยากให้พูดถึงอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะมาทำให้นะครับโอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ